ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์รถเบนซ์โพนพิสัย 888 วันนี้หนูจะพาเอาใจคอคนที่ชอบรถเบนซ์นะคะ รถตู้ VIP ข้างๆหนูนี่เองค่ะ วันนี้หนูจะพามารีวิวรถตามสไตล์หนูค่ะ เราจะมาดูไฟหน้ากันนะคะ ไฟหน้าออกแบบมาใหม่ค่ะ ลูกค้าสวยออกแบบมาล่าสุดเลยนะคะ เปลี่ยนมาใหม่ ๆ เลย แล้วก็จะมีสีรถนะคะ เพิ่งทำมาใหม่ๆเหมือนกันค่ะ สวยมาก อันนี้จะเป็นล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่ด้วยค่ะ แล้วนี่นะคะ เปิดเองได้ค่ะ ไม่ต้องเปิดให้เมื่อยมือนะคะ แล้วมาดูที่ระบบนะคะ เวลาปิดเราไม่ต้องปิดให้ยุ่งยากค่ะ แค่กดปุ่มสีแดง เป็นยังไงบ้างคะ สบายมากเลยรถคันนี้ออกแบบมาอย่างดีนะคะ แล้วสวยด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วมาดูเบาะด้านหน้าคนขับบ้างนะคะ เราจะมาดูเบาะคนขับกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เชิญเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ หรูด้วย เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะคะ สวยมากเลยนะคะ เบาะก็นุ่มด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเบาะให้นั่ง3คนนะคะ มีคนขับคนกลาง แล้วคนข้างๆนะคะ คนข้างๆยังว่างอยู่ไหมคะ <laughs> หนูว่างนะคะ เราเล่นค่ะ แล้วนี่จะเป็นส่วน เก็บเอกสารได้นะคะ แล้วจะมีที่ว่างที่วางน้ำได้เหมือนกันค่ะ มีที่กว้างมากเลย เอกสารเยอะแยะนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นโถงด้านหน้าที่กว้างเหมือนกันค่ะลูกค้า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เก็บเอกสารได้เหมือนกัน เปิดปิดเอกสารได้เหมือนกันนะคะ แทนเรามาอยู่ด้านหลังกันแล้วนะคะ ทัวร์ด้านหลังกันบ้างว่านั่งกันได้กี่คน คือข้างหน้าค่ะลูกค้า เบาะตรงกลางนะคะ จะนั่งได้ระหว่าง2คน ตรงนี้จะเป็นแก้วนะคะ แก้วน้ำวางแก้วน้ำวางอาหารได้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะเสริม ถ้าอยากนะถ้าปวดขาสามารถ ยืดขาวางตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นของเก็บอุปกรณ์ได้ค่ะ ไม่ว่ากระดาษทิชชู่ หรือว่าขนมขบเคี้ยวได้เหมือนกันค่ะ แล้วสามารถปิดได้นะคะ จะมีปุ่มแอร์เปิดปิดให้นะคะ ถ้าลูกค้าหนาวสามารถปิดได้ สามารถปิดได้เลื่อนได้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟนะคะ ลูกค้า ไฟมีการจับนะคะ จับ แล้วอันนี้จะเป็น ติด ฟิล์มดำให้แล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เชิญค่ะ ด้านหลังนะคะ นั่งได้3คนค่ะ4คนก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน ส่วนตรงกลางนะคะ จะนั่งได้2คนค่ะ นอนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ และรถคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับกับ ครอบครัว ใหญ่ๆนะคะ ลูกค้าสามารถไปทั้งหมดครอบครัวได้ หรือว่าไปกับเพื่อนๆได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถจะนอนหรือจะนั่งก็ได้ค่ะ นอนที่พื้นก็ได้เหมือนกันค่ะ กว้างเหมือนกัน นอนที่โซฟาหรือว่านอนด้านหลังก็ได้นะคะ เป็นรถครอบครัวค่ะ หรือว่าพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวได้นะคะ แล้วใครสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้หนูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ